สวัสดีครับพี่เกมเมอร์วันนี้แคสเกม Minecraft ครับ นะครับนี่ Minecraft โอ้ย วันนี้จะมาเล่น Minecraft นะครับ ก็ มาไปเล่น แล้ว อะไรมา มีเซิร์ฟหนึ่งครับน่าสนุกมากเลย นะครับก็ มาเล่นกันเลยครับเซิร์ฟนี้นี่ นี่ครับเซิร์ฟของพี่ อะไรนะ ของใครไม่รู้ลืมแล้วแต่เป็นชื่อเซิร์ฟว่า คิด คิด PVP ครับชื่อเซิร์ฟของเขา นี่ตามมันนี้นะครับหยุด stop เอาไว้ก่อนก็ได้นะ หรือว่าผมจะให้ใต้ล่างคลิปนะครับ แบบว่าใครแบบว่าดูไม่จบจะได้แบบว่าไปดูใต้ล่างคลิปเลยนะครับ อืม ไป เข้าเซิร์ฟเลยครับ มา ก็ให้คุณแบบว่าตอนเริ่มแรก คุณเขาให้เขียนสมัครอะไรพวกนี้ก่อนครับ แล้วแบบว่าเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบนี้ครับ จะมีสองเซิร์ฟที่เขาทำให้นี่กันครับ นะครับ ก็อย่าตัดก็ตัดคลิปมาแล้วนะครับ ก็ นี่มาอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟของพี่คนเนี้ยเนี่ย skin อันเนี้ยครับผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะแต่ลืมจำจำได้ว่าว่ามีอักษร เริ่มหน้าว่าตัว K ครับ แล้วเขาก็ตรงนี้จะเป็นแถวๆอะไรพวก กดอันนี้ครับเพิ่ม นี่ครับนี่ให้คุณมีเงินแบบว่าเอามาแล้วก็ ซื้อพวกนี้ครับร้อยบาทสองร้อยเอาไว้ enchant อันนี้ enchant ชุดเกราะครับเอาชุดเกราะอะไรก็ได้แค่ไอ้นี่ครับนี่เขาแค่เอารองเท้ากับไอ้นี่เฉยๆนะครับแต่ว่า enchant ได้ทั้งหมดเลยครับ นี่ skin เก่า มา ครับก็มาเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาพาไปดู อันนี้ก่อนมา ก็วันนี้ผมก็จะมานี่ เอาแอปนี้มาเล่นด้วยนะครับ ก็แอป Xbox หรือเปล่าไม่ใช่ Xbox อะไรเขาเรียกนะ ลืมเหมือนกันครับลืมแล้วลืมชื่อโอ้ย ก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะเป็นพื้นหญ้า เฮ้ยคนเดิม สวัสดีครับหัวหน้า เขาก็จะสู้กับผมนะคนนี้ ผมยังจำ skin เขาได้อยู่ นะครับก็เคยสู้กับผมครับก็เซอร์อันนี้ก็ PVP หนึ่งนะครับก็จะเป็นพื้นหญ้าแบบเนี้ย มาเดี๋ยวผมจะไปที่หนึ่ง มา ไปแล้ว เอ จี เฮกเฮกแฮกแฮกเหรอ อย่างมัน นี่โป้ย ผมก็พูดแบบนั้นนะเพราะว่า อันนี้มันเป็นโปรครับแต่ว่าใครเล่นเกมนี้เขาเรียกว่าโปรกัน แต่ว่าเขาเรียกว่าแฮกกันเต็มที่เลย โอ้ย นะครับอันนี้ก็เป็น พี วี พี สองนะครับก็จะเป็นพื้นแบบไม่เรียบนะแปลว่าแอบกันได้เลยครับ แอบไปแถวๆตรงนี้เนียนมาก ผมแนะนำว่าอย่ามา พี วี พี ตรงนี้ครับ ก็อันนี้ก็เลิกเรียนจะมีคนเล่นเยอะนะ เพิ่งเลิกเรียนมาก็ทำเลยนะเนี่ย ครับก็มา ก็จะมีที่หนึ่งครับ อืม นี่ครับนี่นี่นี่ตรงนี้ครับ ก็ใครเข้ามาแล้วก็มา โอ้ผมลืมพวกนี้ เกือบลืมอันนี้ก็เป็นชุดเกราะธรรมดาชุดเกราะฟรีครับ อันนี้ก็แบบว่าชุด วี ไอ พี ครับห้าสิบ เติมห้าสิบหรือว่าเรียกว่าจ่ายห้าสิบบาทครับ อันนี้ชุดเกราะ วี ไอ พี บวกร้อย ร้อยทูหรือร้อยบาทนั่นแหละอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่เคยเติมครับ A S S P V P ไม่ใช่ S V I P S V I P แบบว่า S V I P บวกโอ้โหสองร้อยครับจะมี X A นี่ด้วยอันนี้ก็จะมีขวานด้วย จริงอะขวานเทพ ขวานเทพขวานเทพนะครับขวานขวานเหล็กก็โหดนะ กาฮาระนี่ว่า skin กาฮาระหรือเปล่าวะ น่ะ skin กาฮาระ โอ๊ย ใครตี นี่โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ้จังวะ งงแหลกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ บอกว่าบางครั้งผมก็อ่อนเกินนะ ก็เอาไปบางครั้งก็อ่อนเกิน เพราะบางครั้งแบบว่าจะเจอความฟุกครับ ไอ้ไอ้นั่นน่ะฟุกครับพวกที่แบบว่าตีผมได้ไปว่าอันนั้นฟุก นี่ได้ละในล้านหนึ่งละไม่ใช่ได้ล้านหนึ่ง ได้หนึ่งหมื่นแล้ว จะได้หนึ่งหมื่นสักทีครับก็เก็บเงินถึงหนึ่งหมื่นนี่แหละอยากได้หนึ่งหมื่น ไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรได้ครับ เอาไปได้แค่ enchant เองเซิร์ฟนี้เอาไปได้แค่ enchant มามาพี่พี่ มา อืมอ่อนจริงๆ ก็เซิร์ฟนี้ก็มันขนาดนี้แต่ว่าอีกเซิร์ฟหนึ่งมันจะไม่ค่อยมันนะ จริงๆเซิร์ฟของพี่คนนี้เขาจะมีสองเซิร์ฟครับแล้วก็รหัส ติดต่อด้วยแต่ว่าต่อ แต่ว่าเชื่อมกันนะรหัสเชื่อมกันเลย สองเซิร์ฟนี้รหัสเชื่อมกันนะครับอีกเซิร์ฟหนึ่งจะแบบว่า ไม่ใช่คิด PVP อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า Survival เซิร์ฟ Survival มี PVP ด้วยแล้วก็ซื้อของฟรีกับ แต่ว่าอันนั้นน่ะมีแต่คนใส่ชุดเกราะเพชรครับ โหดมากคนใส่ชุดเกราะเพชร ผมยัง PVP ไม่ค่อยได้เขาพี่จะ enchant กันยังไงไม่รู้ครับเซิร์ฟนั้น เพราะเซิร์ฟนั้นจะไม่มีที่ enchant เลยนะมีอยู่แต่ว่ามันเปิด แต่ว่ากดแล้วมันจะใช้ไม่ได้ แล้วก็ สวัสดีเพื่อนจีจี เขาค้างกันหมดเลยอะ ก็จะมีพวกเงินอะไรแบบนี้ครับ ผมจะเอานี้ร้อยบาท อันนี้ร้อยบาทจะเป็นการตีแบบว่าไกลครับอันนี้ สองร้อยไม่รู้เหมือนกันครับต้องแบบว่าไปดูคลิปพี่เขาเองผมก็ลืมแล้ว ว่าคืออะไร สองร้อยน่าจะเป็นตีบวกพลังเปล่าหรือเปล่า มาพี่พี่ก็เถอะ มาดิ นี่ นี่ คนที่ดูผมก็แบบว่ามึนๆหน่อยครับแต่คนเล่นก็ไม่ค่อยมึนเท่าไหร่หรอก ตีสุดยอดโคตร อืมสุดยอด ค่าต่อเนื่อง สี่คน มา นี่ชนะอีกแล้วสุดยอดค่าอาคน ยังเขายังไม่อัปเกรดไอ้ผมอะอัปเกรดเลเวล มารอรอรอ ตรงนี้ก็จะมี เกาะอยู่ข้างบนแต่ไม่เห็นคนเลยว่ะ เอาวะเอาวะ แล้วก็รู้ว่าไอ้คนพวกนี้มันจะตามอันนี้ ไม่คืนดีกัน เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ อืมเอาดิ ผมยังไงผมก็โหดอยู่ครับ ก็พวกนี้มันอ่อนจริงๆหรือว่าจริงๆไม่อ่อนหรอกเพราะว่ามันโหดเพราะแอปเนี่ยแหละแต่ว่ามีคนหนึ่งเขาแฮกอ้วนอ่อนจริงๆเขาแบบว่าเอาเซิร์ฟเอาเครื่องมาแฮกนะแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเยอะหรอก โหดอยู่แล้วน้องชายแบบว่าผมลืมบอกครับชีพีพีมีสองครั้งแล้วก็เป็นมีแจ็คบอกว่าค่าต่อเนื่อง เอส จี ค่าต่อเนื่องแล้วพวกนี้แบบว่าฆ่าไปเรื่อยๆจนแบบว่ามีคนฆ่าเราได้ไม่มีคำว่าต่อเนื่องอีกนะครับ มา เดี๋ยวจะไป ดูคนอื่นเขาครับเซิร์ฟเวอร์เขาเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหน ไหนดูดิว่าเขาจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนกัน มารอครับรอคนมา มาเข้าครับ เข้าเซิร์ฟไหนเราก็เข้าเซิร์ฟตามนั่นแหละ โอ้ยตาย ตายตายตายบางครั้งก็ฟุกไอ้พวกนี้มันบางครั้งมันจะฟุกครับ แล้วผมก็เคยโดนฟุกแล้ว เคยฟุกฆ่าฆ่าตัวโหดได้ครับ โอ้ยใช้ความสามารถเหรอใช้ความสามารถเหรอ มาสู้กับโปรเหรอเนาะ เดี๋ยวใช้สูตรใช้สูตรอะ ใช้สูตรโหดกว่า ก็แบบว่าใครเจอแบบว่าแอ โปรพวกนี้แบบว่าใครเก่งเรื่องอันนี้เราก็เอาไปสู้เราก็จะชนะเลยนะ ผมแพ้ทุกครั้งเลยว่ะ คราวนี้จะไม่แพ้ โหร้อยเนาะ มามามา มา มาไหม มามา มา คราวนี้ไม่ฟุกแน่ อืม คราวนี้ไม่สู้กับคนกากาก็ มาชนะชนะ เอ้ยโอ้ยตาย แพ้ว่ะครับ คราวนี้ผมจะเล่นคราวสุดท้ายละมา อึ๊บมาแล้ว PVP แล้วมายังไม่ PVP ครับนี่เดี๋ยวเราผมจะ ก็ใส่ไอ้พวกนี้ครับนี่ปั๊บ แล้วก็ปุ๊บอืม เนี่ยก็จะทำได้หมดเลยนะ เออมาใส่เกาะ PVP ครับ เสียเงินสี่ร้อยบาทไปนี่แย่เลยนะ แล้วก็ PVP เราไม่ได้หรอกเนาะ เราเจ็ดนายน้อง เฮ้ยแบบนึงอย่าอย่ารีเซิร์ฟ ไม่รีเซิร์ฟเวอร์ อ้อชื่อทูบ็อกครับ ก็วันนี้ผมจะลาตัวก่อนวันนี้จะไอ้ใต้ลิงก์ทูบ็อกกับ เซิร์ฟเวอร์นี้ครับวันนี้ขอลาตัวก่อนสวัสดีครับ bye.